คือเราต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าโลกเนี้ยไม่ง่าย เชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยมาถามว่าทำไมผมทำได้อยู่คนเดียว
อืม
ในวงการเนี่ย ผมถามหน่อยว่าคุณเห็นสถิติการวิ่งของผมอ่ะคุณไปหาคนที่ทำให้ได้แบบผมมาดิคุณว่ามีปะล่ะ
อืม
คนที่เป็นคน 1% น่ะมันน้อย
ครับ
คือวันเนี้ยมันอยู่ที่เราตัดสินใจที่เราจะไปอยู่จุดไหน ถึงบอกไงกลับไปที่
ครับ
Purpose เนี่ยถ้าคุณมี Why คุณรู้ว่าคุณต้องการชนะตลาดไปเพื่ออะไร สมองคุณจะฉลาดมากเลยหนึ่งเลยคุณจะหาอาจารย์ที่ใช่จริงๆอ่ะที่ไม่ใช่โชว์แค่กำไรที่ไม่ได้โชว์แค่รวยอ่ะแต่คุณจะหาอาจารย์ที่เขามีหลักการที่จะทำให้คุณไปถึงจุดนั้นอ่ะแต่สำคัญคืออะไรไหมคุณจะเดินตามใครได้หรือคุณจะมองคนออกไม่ออกอยู่ที่วิธีคิดของคุณด้วยนะ
ครับ ครับ
ถ้าวันนี้วิธีคิดคุณอ่ะไม่ดีแล้วกัน
อืม
มันจะมีดีกับไม่ดีเนาะ
ครับ
คุณจะมองคนคนนั้นไม่ออกแต่ถ้าวันนี้วิธีคิดคุณผ่านเขาถึงบอกไงว่าเริ่มจากวิธีคิดหลายคนอาจจะเคยได้ยินใช่ไหมครับวิธีคิดเปลี่ยนผลลัพธ์เปลี่ยนแล้วทำไมเราแค่เปลี่ยนแล้วทำไมผลลัพธ์เรายังไม่เปลี่ยนวะทุกวันเนี้ยเพราะคุณยังไม่เข้าใจมันมากพอ
มีคนถามว่าปกติโค้ชโบ้เนี่ยดู Time Frame ไหนเป็นหลัก
ดู Day 1ครับ
ดู D1
H1 M15 เอาไว้ดูรายละเอียดเลย
D1 เอาไว้ดูอะไรครับ
D1 ใช่ไหมเอาไว้ดูทิศทางขึ้นหรือลง
H1 ล่ะ
H1 ก็เอาไว้ตีแนวรับแนวต้านดูแนวรับแนวต้านสำคัญเนี่ยสมมติเนี่ยเห็นออเดอร์นี้ไหม
ครับ ครับ
เนี่ยที่เข้าเนี่ย นะครับเราก็มองไปทางซ้ายเนี่ยครับเราก็จะเห็นแนวรับแนวต้านเนี่ยใช่ปะ
ครับ
ผมจะตีที่ Day M15 ก็เอาไว้เข้าออเดอร์นะครับ M15 เอาไว้ดูรายละเอียดเนี่ยเห็นไหมทำไมผมถึงเข้าจุดนี้เนี่ยจุดเนี้ยเนี่ยจุดนี้นะ
ครับ
เนี่ย1,000 pip
ครับ
ใช่ไหมครับเราดูรายละเอียดเนี่ยมันเป็นลักษณะใช่ไหมครับเนี่ย สามเหลี่ยมปากปิดอ่ะ
ใช่ครับ
ใน time frame ใหญ่เนี่ยพอคุณเข้ามาดูที่ M15 ใช่ไหมคุณก็จะเห็นแนวรับแนวต้านเล็กๆเห็นไหม
ครับ
เนี่ยไอ้ที่มันเล็กๆเนี่ยที่มันเล็กๆเนี่ย sideway เล็กๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็คือมอไซค์
อืม
มอเตอร์ไซค์อ่ะมันขึ้นลงขึ้นลงหลอกคุณได้ตลอดอ่ะ
ครับ
แต่พอมันเป็นรถบรรทุกแล้วอ่ะเวลาที่คุณมาดูกรอบใหญ่ใช่ไหมเส้นบนเส้นล่างใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเวลาที่มันกลับตัวมันไปแล้วไงเวลาที่มันไปแล้วมันไปเลยไง
คือ D1 เอาไว้ดูทิศทางเดี๋ยวผม recap ให้เนาะส่วน
ใช่
H1 เนี่ยเอาไว้ดูก็เอาไว้ดูรับต้าน
ก็ไว้แนวรับแนวต้าน
นะครับส่วน M15 เอาไว้ดูสัญญาณ
เราลองไปตีเส้นดูเนี่ยพอเราจิ้มไปตรงจุดไหนเนี่ยแล้วเราเลื่อนมาทางขวาหรือทางซ้ายเนี่ยมันก็จะตรงกันเนี่ยจุดที่เราตีเนี่ยครับ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เนี่ยจุดเนี่ยดูตามเมาส์นะ เนี่ยดูไปทางขวาเนี่ยเห็นไหมมันจะไปครอบทั้งหมดเลยเป็นกรอบเลยเห็นไหม
ครับ
แปลว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยถ้าคุณดูแนวรับแนวต้านสำคัญออกเนี่ยคุณก็จะแม่นขึ้น
อืม คือหลายคนก็เทรดแนวรับแนวต้านแต่ว่าบางคนแตะปุ๊บก็เข้าเลยไงอย่างเงี้ยได้ไหมแบบแตะปุ๊บเข้าเลยหรือว่าเราต้องรอก่อน
ถ้าเทรดสั้นๆหาค่ากับข้าวก็ได้แต่ปุ๊บเราก็เข้าปัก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 พอลงมานิดนึงก็เก็บไงพอวิ่งชนล่างปั๊บพอเข้าปัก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 ใช่ป่ะ
ครับ
ขึ้นไปเนี่ยก็เราก็รีบเก็บแต่ถามว่าให้ได้10ทีเลยโดนทีเดียวพอร์ตก็หายครึ่งแล้วมีประโยชน์ไหม
สั้นๆใช่ไหมครับ ไม่มี
สมมตินะคิดตามนะเดือนแรกเทรดได้ 50% เดือนที่2ได้50เดือนที่3เป็น 100% แล้วนะ
ครับอืม
เดือนที่ 3โดนแค่50 cut loss 50 รู้ไหม
ครับ
3 เดือนที่ผ่านมาเท่ากับคุณไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับจริงครับ
3 เดือนกี่วัน 90 วันนะเว้ย เท่ากับมึงไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เสียเวลาป่ะ ถึงบอกไงครับ คุณ over lot คุณได้เยอะจริง แต่ถ้ากราฟแม่ง rebound นิดเดียวอ่ะ พอร์ตคุณก็หายครึ่งนึงแล้ว มันไม่มีประโยชน์ ถูกป่ะ
ถูกครับ
คนที่ได้ประโยชน์คือใคร ก็คนที่สอนแบบนั้นให้คุณอ่ะ win อยู่ฝ่ายเดียวอ่ะวันเนี้ยการทำอะไรให้มันเติบโตอะยั่งยืนแล้วกันมันต้อง
ครับ
win ทั้งคู่ ทั้งคนเรียนทั้งผู้สอน สังเกตได้เลยว่าทำไม Fastbull เนี่ยนะครับเราอยู่มา 8 ปี และเราก็ไม่เคยหายเลย หลาย ๆ ที่เนี่ยมา 2 ปี หายไป 3 ปี กลับมาอีกทีนึง
ครับ
พอเขาทำคนเสียหายไง แล้วรอให้เรื่องมันซาก่อน แล้วถึงกลับมา
อืม
แต่เราเนี่ย 7-8 ปีที่ผ่านมาเราอยู่มาตลอด เราไม่เคยหาย แล้วล่าสุดจำได้ไหม
ครับ
ที่มีคนเอาหน้าเพจพี่อ่ะไปซาวเสียงในกลุ่มคนเทรด
อืม
Forex ที่มีเป็นแสนคนน่ะ
อืม 200,000ครับ
ไม่มีใครด่าผมนะ
ครับ
อาจจะมีแบบเฟซปลอม
อืม
เฟซอวตารอย่างเงี้ยนะครับมาด่าบ้าง
ครับ
แต่ลองไปดูของคนอื่นดิ <laughs> โอ้โหซัดกันเต็มนะ
เข้าใจเลยครับ
มีคนถามว่าอาจารย์ใช้กฎแรงดึงดูดไหมกับการเทรดนะครับ ไม่ใช่ครับ หลายคนเนี่ยเข้าใจผิดเรื่องกฎแรงดึงดูด